ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story
อะไรของสูเนี่ย ฮะ อะไรของสู แมวน้อยสองตัวนี่แม่ เธอไปนั่งทับพี่เคนทำไมล่ะ เต้าแซม หนูจะไปนั่งทับพี่เคนทำไม ดูดิ ดูดิ ดูมันนั่งทับพี่เคนนะ <laughs> แซม แซมอย่าทำร้ายพี่เคน เออ อ้าวที่นี่เป็นที่ของใคร ใครจะอยู่ใครจะไป อ้าว อยู่ด้วยกันเหรอลูก แบ่งกันนั่งเหรอคะ ไมโครเวฟกูไม่สูเนี่ย พี่แคน ไม่ลงเลยใช่ไหมพี่แคนก็ไม่ลง ไอ้เจ้าแชมก็ไม่ลง ดมอะไร หาอะไร ตกนะ หนูจะขึ้นไปแย่งพี่แคนทำไม พี่แคนได้ที่นอนแล้วนั่นนะ <laughs> เอานอนคนละฝั่ง เอาแบ่งกันนอน แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอคะ <laughs> ที่นอนเยอะแยะหนู ห้องตั้งกว้าง เพื่อ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อแกล้งพี่เคนใช่ไหม แซมมี่ครับ แซมมี่ครับ แซม แกล้งพี่แคนเหรอ แกล้งพี่แคน แกล้งพี่แคน พี่แคนขา ฉันมีกวนตีนเหรอ โอ้โหหาง โอ้โหหาง โอ้โห กัดหางมาเลยแค่นี้ กัดหางมาเลย ขึ้นมาที่หลังแล้วมันอยู่ไม่นิ่งใช่ไหม หันหน้าเข้าฝาแล้ว แซมมี่อย่าสะบัดหาง เฮ้ย ไมโครเวฟของฉัน เฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอ พี่แคน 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 พี่แคนหันหน้ามานี่หน่อย พี่แคนดี้ พี่แคนดี้ ชอบแย่งพี่แคนจังเลย ดูหน้าพี่แคนก่อน มาดูหน้าพี่แคนกัน ไม่มีใครสละบัลลังก์ใช่ไหมหืม ไม่มีใครสละบัลลังก์ใช่ไหม เอาตีกันแล้ว เอา ใจเย็นๆ แบ่งกันนั่งสิ <laughs> จะมีกดใบเลยอะ ใจเย็นๆ แบ่งกันนั่ง แซมมี่ หนูมาทีหลังนะ คนละครึ่ง เด็กๆ แคนดี้มองแบบ มึงอย่านะ มึงอย่านะ <laughs> แซมมี่ตัวเท่าพี่แคนแล้ว แล้วขยับมาพี่ แซมมี่ขยับมา พี่แคน จะนอนหรือว่าจะสละให้น้อง ไม่สละ พี่แคนไม่สละแล้ว ใช่ไหม แคนดี้มาก่อนนะ แซมนะ แคนดี้มาก่อนนะแซม หืม ไม่สน แซมมี่ไม่สน แซมมี่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แซมมี่จะอยู่นี่ แซมมี่จะอยู่ โอ้ น่าสงสารจังเลยพี่แคน มาดูพี่แคนของเรา โดนแย่งที่นอนนะฮะ ขยับ ขยับ จะไปแล้วเหรอ นอนเลย นอนเลย เฮ้ย ไอ้เจ้าแชมเนี่ย ให้พี่นอนดีๆก็ไม่ได้นะ สบายใจเลยนะ มันสบายใจเลยนะ